กันกับเขา โอ้โห ไปเลยบอกมาเลยมา กันแต่มันฉันเป็นแค่รอ แม่ก็ สาวหา
อ่ะม้วนมือด้วย ม้วนมือ อ่ะ อ่ะม้วนมือม้วนมือด้วย เออเออเออ โอ้โหสะบัดหัวด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
หนักนะ
เออเออเออ นั่นน่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห